ขอบคุณนะคะ Le Petit Detective Scene 1 Cut 1 Take 1 Action.
ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย คือการตามหาหญิงสาวที่อยู่ในภาพ ที่หายตัวไปอย่างลึกลับ
ครับ
เมื่อกี้ผ่านนะ
กูว่ามันยังเร็วไปว่ะ จังหวะมันเร็วไปอ่ะ นิดนึง
กูว่า มันกำลังพอดีนะเว้ย
เออ คือมึงเพิ่งตื่นนอนไง มึงควรจะงัวเงียแบบ มากกว่านี้อ่ะ
มึงจะทำหนังไปเวนิสเบเนเล่เหรอวะ
อืม ก็ทำ ประทังชีวิตกูนี่แหละไม่ได้ทำไปไหนหรอก
แล้วบทเบียร์เกิงเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเกิล วรรณกรรม เพื่อชีวิตนะ มันไม่ทำงานแล้วกูก็เลยเปลี่ยนมาเนี่ยทำเนี่ย หนังแบบ โกดาเนี่ย จะดูไหมล่ะ กูว่ามันเร็วนะ เร็วไปมากเลย
การมัน
กูว่าตรงนี้มันดูสดชื่นเกินไป
พอละ
ดูให้จบก่อนดีแป๊บนึง
พอแล้วสุกูจะทำงานกูต่อเนี่ย
โอเค
ยกเลยมึงอะ
เดี๋ยวกูก็จะไปเขียนบทเหมือนกัน
เออ
ตามสบายมึงเลย
เราไปถ่ายที่ไหนมาบ้างแล้ววะ
วันนี้มันมีไอ้นี่ไง แต่มันมีงานนะมึงจะไปไหมอ่ะ
ไม่กูหมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไปที่ไหนบ้างแล้วนะ
ก็ อะไรวะชัยภูมิ
โคราช
ขอนแก่นโคราชเออโคราช
เออ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยแล้วก็เย็นนี้มันมีงานที่พระธาตุยาคูอะเป็นงานพระธาตุยาคู
ใช่
เราควรจะไปเผื่อจะมีอะไรมาเพิ่มเติมตรงเนี้ย แต่ตอนนี้กูยังคิดไม่ออก
อืม
ถ้ากูคิดออกกูจะบอกมึง
ไปไหมล่ะ
เออกูว่าน่าจะไปน่าเราควรไป คนเยอะชิบหายเลยว่ะ
ก็บอกเนี่ยมันคนมันเยอะมันเป็นงานไง
ทีแรกกูคิดว่าเราควรไปไง
เราควรจะไปอะแต่เราไปผิดวัน
ไอ้สุด มึงถ่าย ตรงนี้ให้หน่อย
เออ มันมืดว่ะ
ซูมเข้าไปใกล้ๆนะ แล้วก็ใช้ night shot ให้มันเห็นรายละเอียดด้วยไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนั่นแหละ